สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ สอนโดยคุณครูภัทราวัฒน์มูลทรัพย์นะคะ หรือครูแพรนั่นเองค่ะ เอ๊ะเด็กๆคะสงสัยไหมเอ่ยว่าวันนี้ครูแพรวพาเด็กๆมาที่ไหน ด้านหลังของครูแพรวนะคะ เป็นภูเขา เป็นถ้ำต่างๆนะคะ วันนี้นะคะครูแพรวจะพามาเก็บหินค่ะ มาขุดเจาะเอาหินไปทำประโยชน์ต่างๆนะคะ รวมถึงมาเก็บเศษแก้วต่างๆด้วยนะคะ แต่ครูแพรวยังนึกไม่ออกเลยค่ะ ว่าจะนำเศษแก้ว หรือว่าเศษหินต่างๆ พวกนี้ไปทำอะไร เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เรามาหาคำตอบกันนะคะ ว่าเศษแก้ว หรือว่าหินพวกนี้นะคะ สามารถไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเรียนกันในเรื่องของวัสดุที่ใช้ทำของเล่นและก็ของใช้ที่ทำมาจากแก้วและหินกันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ตามครูแพรวมาได้เลยค่ะ วัสดุที่ทำมาจากแก้วนะคะ จะมีลักษณะอย่างไร วัสดุที่ทำมาจากแก้วจะมีลักษณะโปร่งใสนะคะ เวลาโดนกระทบหรือตกหล่นนะคะ ก็จะแตกหักง่ายนะคะ มาดูกันที่ของใช้ที่ทำมาจากแก้วนะคะ ตัวอย่างเช่น แก้วน้ำต่างๆนะคะ ก็จะมีแก้วเบียร์ แก้วไวน์ แก้วน้ำผลไม้ และก็แก้วน้ำดื่มนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆ ขวดน้ำอัดลมนะคะ ที่ทำมาจากแก้วนะคะ มาดูของใช้รอบๆตัวเรานะคะ ที่ทำมาจากแก้วนะคะ ก็มีกระจกนะคะ ที่เราเอาไว้ส่องดูนะคะ หน้าตาเรานะคะว่าโอเคสวยหรือยังนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีแว่นขยายค่ะ เลนส์จากแว่นขยายจะช่วยให้เรานะคะ เห็นสิ่งของต่างๆ ที่เรานำแว่นขยายไปส่องดูนะคะ มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ต่อมาแว่นตานะคะ เลนส์ของแว่นตาทำมาจากแก้วนะคะ ซึ่งแว่นตามีประโยชน์คือช่วยในเรื่องของการมองเห็นนะคะทำให้คนที่สายตาสั้นสายตายาวนะคะ สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ รอบตัวได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะสำหรับห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ในการทำการทดลองต่างๆ มากมายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์การทดลองวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ มีอะไรบ้างนะคะที่ทำมาจากแก้วนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ หลอดทดลองนะคะ หลอดทดลองเอาไว้ใส่สารเคมีต่างๆนะคะทำมาจากแก้ว ขวดรูปชมพู่ บีเกอร์นะคะ กระบอกตวงนะคะ ขวดวัดปริมาตร และก็แท่งแก้วที่เอาไว้คนสารเองค่ะ สิ่งของเหล่านี้นะคะ เป็นอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่ทำมาจากแก้วนะคะ ซึ่งอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ที่ทำมาจากแก้วนี้เมื่อตก นะคะ จะทำให้แตกหักได้นะคะ วัสดุที่ทำมาจากหินมีลักษณะอย่างไร วัสดุที่ทำมาจากหินนะคะ จะมีลักษณะแข็ง มีน้ำหนักมากนะคะ ซึ่ง หินนะคะจะมีทั้งผิวเรียบและผิวขรุขระนะคะ ถ้าเป็นหินก้อนใหญ่นะคะ น้ำหนักก็จะมากนะคะ ถ้าเป็นหินก้อนเล็ก น้ำหนักก็จะน้อยนะคะ หินนะคะ น้ำหนักมากก้อนใหญ่ น้ำหนักเบาก้อนเล็กนะคะ มีทั้งผิวเรียบและผิวขรุขระนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งของที่ทำมาจากหินนะคะ ก็จะมีทั้ง ผิวเรียบและก็ผิวขรุขระนะคะ มาดูกันที่ของใช้ที่ทำมาจากหินนะคะ ก็จะมี1ค่ะ ครกหินนะคะ ครกหิน มีไว้สำหรับใช้ ตำน้ำพริกนั่นเองค่ะ ซึ่งครกหินนะคะ จะมีน้ำหนักมากเลยนะคะเพราะทำมาจากหินนะคะ ต่อมาค่ะม้านั่งที่เรานั่งเล่นตามสวนสาธารณะนะคะ ก็จะทำมาจากหินเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำหนักอาจจะมากนะคะ เพราะว่าเป็นหินก้อนใหญ่นะคะ ต่อมาค่ะสร้อยข้อมือสร้อยข้อมือเครื่องประดับนะคะ ที่ เราใส่นะคะสวยๆงามๆนะคะ เขาจะคัดค่ะ คัดหินที่มีสีสันสวยงาม ผิวเรียบๆนะคะ มาทำสร้อยข้อมือเครื่องประดับนะคะ ให้เราใส่อย่างสวยงามนะคะ ส่วนหินที่มีลักษณะ ขรุขระ ก้อนไม่ค่อยสวยนะคะ เขาจะนำไปผสมกับปูนซีเมนต์นะคะ ทำถนนหรือสร้างตึกอาคารสถานที่ต่างๆนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะว่าวัสดุที่ใช้ทำของเล่นและของใช้ที่ทำมาจากแก้วและก็หินนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นมาทบทวนหน่อยค่ะว่าสิ่งของที่ทำมาจากหินและก็แก้วนี้จะมีลักษณะอย่างไรนะคะ สิ่งของที่ทำมาจากวัสดุที่ชื่อว่าแก้วนะคะ จะมีลักษณะโปร่งใสนะคะ แตกหักง่ายนะคะ ส่วนหินค่ะ สิ่งของต่างๆที่ทำมาจากวัสดุที่ชื่อว่าหินนะคะ จะมีน้ำหนักมากนะคะ มีทั้งที่เป็นผิวเรียบแล้วก็ผิวขรุขระนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูแพรวนะคะก็มีภารกิจนะคะให้นักเรียนทำนะคะก็คือให้นักเรียนวาดรูปสิ่งของที่ทำมาจากหินและก็แก้วนะคะมาคนละ1รูปนะคะก็คือวาดสิ่งของที่ทำมาจากแก้ว1รูปนะคะแล้วก็วาดสิ่งของที่ทำมาจากหินนะคะ1รูปนะคะ เสร็จแล้วนะคะระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มประจำห้องของเรานะคะ ว่าเวลาหมดเวลาแล้วค่ะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็ see you again next time ค่ะบ๊ายบายค่ะ